กินแล้วครับกับร้านข้าวมันไก่สิงคโปร์สูตรต้นตำรับแท้ๆฉ่ำน่ากินขนาดเนี้ยใครจะอดใจไหวล่ะครับพี่สาวบอลพามานะครับปกติเคยสั่งกินแต่จาก GrabFood เพิ่งเคยมาหน้าร้านครั้งแรกเขาได้ชื่อว่าข้าวมันไก่สิงคโปร์
ที่เห็น ซึ่งร้านเนี้ย อันเนี้ย ร้านเนี้ย
by Chef พึ่งตีความอร่อยโดย
กำลัง
Grab Thumbs Up เลยร้านเขาจะมีหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ต้มไก่ย่างหรือว่าจะเป็นไก่ทอดนี่ครับทุกคนวันนี้บอลกับพี่สาวสั่งมากันแบบจุกๆได้เลยว่าคือหอมน่ากินไม่ไหวสุดนะครับของข้าวมันไก่สิงคโปร์เขาจะมีน้ำซอสราดลงไปแบบในทุกจานข้าวมันไก่จานเนี้ยราคาไม่แพงเลยนะครับได้กินสูตรจากสิงคโปร์แท้ๆ
เมนูในร้าน และ บอก สิ่งที่บอลชอบสุด อย่างข้าว ตัวน้ำจิ้มที่ร้าน
ก็มีให้เลือกหลากหลายแบบเลยนะครับก็ราดลงไปฉ่ำๆแบบนี้เลย
พอกินเข้าไปแล้ว
ตัวเนื้อไก่เขาจะมีความนุ่มนะครับเพราะที่ร้านทำแบบ slow cook โปะผักดองลงไปนะครับช่วยตัดรสชาติกันได้ดีจริงๆจะเป็นจานเนี้ยกับข้าวมันไก่ทอดทอดชิ้นโตทำซอสจริงหลายๆคนโหวตจานนี้มาเหมือนกันนะคะ
แนะนำให้ หรือว่าจะเป็น ตัวไก่ เอา เพราะไก่
ทอดแบบนี้ต้องถูกใจใครหลายๆคนอยู่แล้วขนาดพี่สาวบอลก็คือยังชอบเลย
เนี่ยขนาด ส่วนจานสุดท้าย
สุดท้ายนะครับกับข้าวมันไก่ย่างตอนสับเนื้อก็รู้นะครับว่าด้านในเนื้อต้องจุยแค่ไหน
เห็น ส่วนตัวรู้สึก
รู้สึกนะครับว่าจานเนี้ยเขาให้ปริมาณมากำลังดี
ไม่แปลก
ใจเลยนะครับว่าทำไมร้านเนี้ยพูดถึงเยอะ
รสชาติ
ก็คือนัวสุดแล้วมาสามจานแล้วนะครับยังอร่อยไม่หยุดเลยบอกนะครับร้านเนี้ยเราสามารถสั่งผ่าน
เนี่ยกินมา และอย่างที่บอก
GrabFood ได้นะคะเข้าแอปจากนั้นกดที่ไอคอนร้านอร่อยจริง
เพียงกด จากนั้น
search ชื่อร้านนะครับก็จะเจอกับสัญลักษณ์นี้แล้วพิเศษสุดเพียงใส่โค้ด
และพิเศษ
foodie นะครับก็ลดไปเลย แปดสิบบาทเมื่อสั่งขั้นต่ำสองร้อยแต่วันนี้นะครับถึงวันที่
โค้ดใช้ได้ตั้งแต่
สามสิบเอ็ด มีนาคม หกแปดแบบนี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนเพียงเข้า
ของอร่อย
GrabFood ก็เจอแล้วครับ